สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูขมิ้นกัน ขมิ้น ขมิ้นชัน เนี่ยปลูกในกระถางเล็กๆ ก็เลยย้ายกระถาง ดึงกระถางขึ้นมา ดังพรวก ดู ปลูกง่ายจังเลยเนาะ เนี่ย อยู่ต้นเขาก็ขึ้นไป ลำต้นเขาก็จะตรงขึ้นไปเนาะ เนี่ย เราก็เลยดึงขึ้นมา นะคะทุกคน แบบนี้เลย แต่รากเขาอยู่ข้างล่างค่ะเนี่ย เนี่ยต้นใหญ่เลย นี่น่าปลูกมากเลยนี่ เอาไปทำกับข้าวได้ นี่คือขมิ้นชัน ฤดูการเก็บเกี่ยว ต้นเขาอยู่ข้างบน หัวอยู่ข้างล่างเนี่ย ปลูกใส่กระถางเล็กๆ ปลูกใส่ในกระถางเล็กๆน่ะ พอดืพอพอเรารื้อขึ้นมา ไอ้เง่าเขาก็อยู่ข้างล่างเนี่ย นี่เห็นไหม เราก็ได้แล้วขมิ้น ขมิ้นชันจะเล็กๆแบบนี้ เอาไปใส่แกงส้ม แกงเหลืองเนาะ เนี่ย ตัดคาวได้ดี นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ไว้ปลูกอีก นี่ แล้วก็ย้ายย้ายเข้ามา ตอนแรกไม่รู้ว่ามันหัวเง่าเขาจะอยู่ข้างล่าง เราย้ายเข้ามา เราก็เลยเอามาตั้งดังพรวบเลย เนี่ย ปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้ก็ได้หัวเนาะ นี่หัวเขาจะเล็กๆ สวยงามมากเลยค่ะผลนี้กอกอเดียวนะคะเนี่ย กอเดียวค่ะ จะจะเอาไปวางไว้ในกระถางหลวมๆอีกที ปลูกดีจังเลย เดี๋ยวจะหากระถางมาปลูกอีก อันนี้กระถางเล็กไปนะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย ตั้งไว้ เง่าเขาก็ลงไปข้างล่างเนี่ย ลงไปไม่ได้เนี่ย ก็เลยได้หัวเลยทุกคนเนี่ย แต่ก่อนตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมรอยเขานี่ ตั้งไว้ตรงนี้นะ ดึงขึ้นมา เพราะว่าจะย้ายตรงนี้อ่ะ จะทำความสะอาดตรงนี้ อันนี้มีอะไรมั่งเนี่ย โอ้ มีผักเนี่ย ขยายได้เร็วมากเลย โสม โสมไทย เพราะว่ามันมีหัวนะ แต่เรายังไม่ได้ดูเคยดูเลย เดี๋ยวดู มีเง่ามีหัว เดี๋ยวปล่อยให้เป็นเง่าเหมือนเหมือนโสม ยังไม่เคยดูเลย ดินเขาก็ต้องหลวมๆนะเนี่ย เห็นไหม ไว้กิน ไว้กินยอด จะรื้อตรงนี้จะจัดระเบียบใหม่ตรงนี้ หืมนี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ